PLANKTON TV
สวัสดีครับวันนี้ PLANKTON กำลังทำอะไรครับผม
ไอติม
โอ้โห PLANKTON กำลังทำไอติมนะครับ ไปดูว่าไอติมนี้จะเป็นยังไงนะครับผม
หมวกสั้นก็ขอด้วยครับ
โอเคครับ เราก็มีน้ำส้มน้ำแดงเราก็เทลงไปแล้วนะครับเราก็มีน้ำเป๊ปซี่นะครับผมมันเย็นหรือเปล่าครับผม
ไม่รู้
ไม่รู้นะครับผมโอ้โหโอ้โหเทลงไปเกือบเต็มนะครับผม
เอาอีกเอาอีก
อีกนิดนึงนะครับผมโอเคล้นละครับผมโอ้โหแม่ใหม่กินหรือเปล่าครับผม ลูกเอาปากกินเหมือนหมานะครับผมโอเคครับผมดูครับน้องแพลงก์ตอนครับล้นก็ต้องทำอย่างนี้ครับ เฮ้ยกินอีกครับอร่อยไหมครับแพลงก์ตอน
อร่อย
อร่อยครับโอ้โหดูไปดูปากน้องแพลงก์ตอน
พอพอ
โอ้โหแบบนี้สกปรกมากเลยครับพี่น้อง
ทำเองกินเอง
โอเคแล้วเราจะไป
สกปรกไม่เป็นไรเรากินเอง
แช่ตู้เย็นนะครับผมวันนี้น้องแพลงก์ตอนได้ตู้เย็นใหม่นะครับผมซึ่ง
เปิดดีๆนะ
เรามาดูกันนะครับผมว่าตู้เย็นน้องแพลงก์ตอนจะเป็นยังไงแล้วแช่ตรงไหนนะครับผมให้แม่ใหม่มาช่วยนะครับผมโอเคน้องแพลงก์ตอนเปิดตู้เย็นไปแล้วครับผมไปดูว่าจะใส่ตรงไหนนะครับผมตอนนี้โอ้โห ใส่เข้าไปนะครับผม โอ้โหเอามาดูหน่อยครับน้องแพลงก์ตอนครับเดี๋ยวเราไปดูครับแม่ใหม่เปิดหน่อยครับผมเปิดหน่อยครับ โอ้โหเข้าไปดูแล้วนะครับผมแล้วพรุ่งนี้เราจะมาดูกันนะครับผมว่า มันจะเป็นอย่างไรนะครับผมว่ามันจะ สวยไหม
เพิ่งเดิน
โอ้โหแม่ใหม่เอาน้ำแข็งแช่นะตอนนี้เรามี
มันจะไม่ไฟนะครับ
น้องแพลงก์ตอน ซื้อตู้เย็นมาใหม่นะครับผมเราก็ ดีใจนิดนึงนะครับผมเหมือนกับว่ามีตู้เย็นใหม่นะครับผมเราต้องได้ กินน้ำเย็นนะครับผม โอ้โหน้องแพลงก์ตอนยังไม่เคยเห็นตู้เย็นแบบนี้นะครับผมเพิ่งซื้อมานะครับ <laughs>
ซื้อมานะครับ
โอเคครับผมโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันต่อนะครับผมว่า มันจะเป็นไอติมหรือไม่ใช่ไหมครับน้องแพลงก์ตอนครับ
ใช่
มันจะเป็นไอติมหรือไม่พรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม นี่ครับบรรยากาศร้านของน้องแพลงก์ตอนนะครับผมโอ้โหสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้น้องแพลงก์ตอนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ